กลับมาห้องนี้แล้วช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานยุคเก้าศูนย์ มื่อสิพามากินอาหารชั้นยอดครับ อาหารยอดที่ยัง พาไปกินยอดไม้ครับ อยู่บนนอกอยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่ทงก็กินยอดไม้กินผักกินหญ้าไม่ใช่ครับ มื่อสิพามาเก็บผักหวาน ผักหวานมีสองอย่างนะครับผักหวานป่าผักหวานบ้านผักหวานป่ามัน อยู่ต้นต้นมันสีง่ายกว่านี้บนว่าผักหวานป่าคือเกิดในป่าเลยครับ อันนี้ผักหวานบ้านต้นมันสีน้อยๆจักหน่อย นี่ครับต้นผักหวานยอดผักหวาน แต่เฮากับพยายามตัดแต่งมันอย่าให้มันสูง สิได้เก็บยังไง เก็บก็เก็บนี่ครับยอดมันมีคนมาเก็บแล้วถาวรมาเก็บแล้วมั้ง เก็บผักหวานใต้ครับผักหวานหน่อยเก็บยอดมันครับ นี่ครับยอดคือยอดผักหวาน อาหารชั้นยอดยอดจังนี้ มันเป็นยอดไม้ครับก็เลยคืออาหารชั้นยอด แซ่บครับโลสามร้อยเลยครับสามสี่ร้อยโลนึง เก็บยอดมัน เก็บยอดอ่อนมัน เห็นกับผักหวานผมก็หูกันครับรู้แต่ว่าหวานก็ผักหวาน นี่ก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับ เจ็ดแปดต้นหมดละ ปลูกไว้ แกงผักหวานนะสิใส่อย่างนี้ครับ ตำพริกตำกระเทียมตำหอม ทุบตะไคร้ขัวใส่หม้อใส่น้ำกระเดียดจักหน่อย ตอนนั้นไป ขัวแห้งก็เติมน้ำลงไปน้ำเดือดใส่ผักหวานลงไป ใส่หวานลงไปใส่ไข่มดแดงให้แซ่บครับนี่ครับยอดเจอยอดไข่มดแดงคืออาหารชั้นยอด มดแดงต้องมดแดงตัวผู้นะครับว่าตัวตัวแม่นะครับ เพราะตัวผู้ ต้องเอาตัวผู้เท่านั้นมดแดง เพราะตัวแม่ไม่มีไข่คือคนเหรอครับผู้หญิงก็ไม่มีไข่ผู้ชายก็มีไข่ มดแดงต้องมดแดงตัวผู้ นี่ครับเจ็บ ครับจะหากินยังไงครับอยู่บ้านนอก นี่ก็กิน เนี่ยกินอีกอย่างหนึ่ง ของคนบ้านนอกคนอีสาน คนไทยก็กินด้วยกันละ หน่วยมันแซ่บนะครับหน่วยมันแซ่บครับ ว่าอยากกินก็สั่งซื้อมาแล้วครับเก็บไปขายให้ส่งให้เลยส่งให้ฮอดหวังคนละ นี่ครับคือหยอดผักหวานผู้ใดไม่เคยเห็นต้นผักหวานก็เบิ่งไว้ ต้นมันก็บ่ใหญ่ครับต้นมันก็ประมาณนี้แหละ ปลูกไว้ก็เป็นปลาอยู่ครับปลูกไว้เป็นผักสวนครัว ฝากไว้นะครับนี่ครับช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานจุดเก้าศูนย์ แกงผักหวานอาหารชั้นยอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ